สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีจะพาเดินทางไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี ด่านพัทยาหรือสาขาพัทยานะคะ ซึ่งหลายๆท่านถามมาว่าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีด่านพัทยาหรือสาขาพัทยาเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนแล้วก็เดินทางไปได้อย่างไร วันนี้คุณรตีมีคำตอบค่ะตามไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีด่านพัทยาหรือสาขาพัทยา ตั้งอยู่ที่ซอยนาจอมเทียนห้า ถนนเลียบชายหาดจอมเทียน และถนนนาจอมเทียนสายสองค่ะ การเดินทางไปมาก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ เข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ แต่ในวันนี้คุณรตีจะพาเดินทางบนถนนแล้วก็เส้นทางที่ไปได้ง่ายและก็ตรงเป้าที่สุดนะคะโดยเราจะเริ่มมาจากทางด้านอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี มุ่งหน้าไปทางเมืองพัทยา บนถนนสุขุมวิทหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสาม เราขับมาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งผ่านบ้านอำเภอมา หลังจากนั้นให้สังเกตทางด้านขวามือจะเป็นตลาดน้ำสี่ภาคพัทยานะคะ ขับผ่านมาอีกนิดหน่อยก็จะเจอสามแยกไฟแดง ซึ่งเป็นสามแยก ตัดกันหรือบรรจบกันของถนนนาจอมเทียนสายสองมาบรรจบกับถนนสุขุมวิทหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามตรงจุดนี้แหละค่ะให้เราเลี้ยวซ้ายลงไปตามถนนนาจอมเทียนสายสองเลยนะคะขับไปเรื่อยๆค่ะตรงไปเรื่อยๆตามถนนนาจอมเทียนสายสองนี่แหละค่ะไม่ต้องเลี้ยวที่ไหนทั้งสิ้นนะคะขับไปจนกระทั่งผ่านสี่แยกไฟแดงที่หนึ่งก็ไม่ต้องเลี้ยวที่ไหนขับตรงไปอีกค่ะไปเจอสี่แยกไฟแดงที่สองก็ยังไม่ต้องเลี้ยวตรงไหนอีกนะคะพอผ่านสี่แยกไฟแดงที่สองแล้วขับไปสักพักหนึ่งค่ะให้สังเกตทางด้านซ้ายมือจะมีป้ายสัญลักษณ์ที่อยู่สูงๆหน่อยนะคะมองขึ้นไปด้านหน้าเราเลยค่ะตอนที่เราขับรถไปเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของธนาคารกรุงเทพนะคะแล้วก็ ตรงข้างล่างตรงข้างถนนเนี่ยจะเป็นร้านสะดวกซื้อนะคะส่วนทางด้านขวามือให้สังเกตว่าจะมีตลาดชื่อตลาดร่มโพนะคะตรงนี้เขาจะเป็นตลาดสดแล้วก็เป็นตลาดค่ำด้วยก็ให้สังเกตตรงนั้นพอเราเห็นทางด้านซ้ายมือตามที่คุณรตีบอกไปแล้วแล้วก็ด้านขวามือที่เป็นตลาดก็ให้หาที่จอดรถเลยค่ะตรงนี้แหละค่ะคือซอยนาจอมเทียนห้าบนถนนนาจอมเทียนสายสองนะคะ หลังจากที่เราจอดรถแล้วเราก็เดินเข้าไปในซอยนาจอมเทียนห้าเลยค่ะเดินเข้าไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็จะสังเกตเห็นป้ายสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีด่านพัทยาหรือสาขาพัทยาอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วมีคนสงสัยนะคะว่าอ้าวแล้วถ้าเราจอดรถทางด้านฝั่งถนนเลียบชายหาดจอมเทียนล่ะจะเดินเข้ามาตรงไหนคำตอบก็คือเดินเข้ามาในซอยนาจอมเทียนห้านี่แหละค่ะแต่จะเดินไกลกว่าทางด้านที่เราจอดตรงถนนนาจอมเทียนสายสองนะคะก็เดินตรงมาเรื่อยๆค่ะก็จะสังเกตเห็นป้ายสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีด่านพัทยาอยู่ทางด้านขวามือนะคะอ้าวตอนนี้อย่าสับสนนะคะเมื่อสักครู่คุณรตีพูดว่าอยู่ทางด้านซ้ายมือและขวามือซ้ายมือและขวามือหมายความว่า ถ้าเราจอดรถทางด้านถนนนาจอมเทียนสายสองแล้วเดินเข้าไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเราจะเห็นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะอย่าสับสนนะคะถ้าเราจอดรถทางด้านถนนเลียบชายหาดจอมเทียนเราเดินเข้ามายังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเราก็จะเห็นสำนักงานอยู่ทางด้านขวามือเรานั่นเองนะคะเห็นไหมคะว่าการเดินทางไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีด่านพัทยาหรือสาขาพัทยาเนี่ยไม่ยุ่งยากไม่สับสนเลยใช่ไหมคะ และสุดท้ายนี้คุณรตีก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีมีประโยชน์กับหลายๆท่านและขอบคุณทุกแรงใจทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและติดตามนะคะถ้ายังไงเผื่อให้เป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆด้วยก็ช่วยกันแชร์ออกไปนะคะจะได้เป็นความรู้แก่เพื่อนหรือคนที่ท่านรู้จักด้วยเช่นกันค่ะคุณรตีก็ขอขอบคุณทุกแรงใจที่มอบให้แก่คุณรตีมาตลอดเจอกันในคลิปหน้านะคะรอชมค่ะว่าคุณรตีจะมีเกร็ดความรู้อะไรมาเล่าให้ฟังหรือพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนบ้างสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขปลอดโรคปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยไปพร้อมๆกันกับคุณรตีนะคะสวัสดีค่ะ